ทำสมาธิกันต่อไปเนาะ หลายวันที่ ไม่ได้คุยกันในเวลา หลังทำวัดเย็น ก็เนื่องจากฟ้าฝนตกลงมา ไฟดับบ้าง แมลงเยอะบ้าง วันนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้คุยหลายวันก็ถือโอกาส ได้คุยกันนิดหนึ่ง ก่อนอื่นก็ต้องอนุโมทนาสาธุ กับคณะสงฆ์ หลวงปู่หลวงตาพระขาวแม่ชี ญาติโยมเราที่อยู่วัด ได้ช่วยกันพัฒนา สถานที่ เพื่อให้เกิดความพร้อมความสะดวกในการเป็นอยู่ มันก็คงจะเป็นเหมือนกับ คำโบราณโบราณท่านพูด มันไม่มีวัดไหนที่สร้างเสร็จสักที อย่างวัดเราเวลานี้ ช่างห้ากลุ่มหกกลุ่มในการทำงาน ก็เป็นอย่าง ก็ยังไม่จบ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะ มองดูก็เหมือนจะใกล้แล้ว ในขณะเดียวกันการพัฒนา เสนาสนะ เหล่านั้นเราก็ทำไปใน พอทำได้ในส่วนที่เราพอทำได้ ที่สำคัญกว่านั้น ก็คือการฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้ได้รับความ สงบได้รับความร่มเย็น ตามสมควรที่พึงจะเป็นไปได้ โดยเฉพาะการได้เจริญสติ เวลาเราทำการทำงานก็ให้รู้ รู้กายรู้จิตรู้ความคิดความอ่าน มองในแง่ที่มันจะดี ที่เราทำก็หวังประโยชน์ ประโยชน์เราประโยชน์ผู้อื่น ที่เราเตรียมความพร้อมไว้ ก็เผื่อมีครูบาอาจารย์มีญาติมีโยม ผู้ที่จะมาพัก ภาวนา เจริญสติเจริญสมาธิ อย่างวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ก็ได้สอบถามมา สองครั้ง สองคนสองท่านที่ฝากงานมาอันหนึ่งแล้วก็ วัฒนธรรม ประสานมาเอง ว่า ทางกรมการศาสนาทางกรุงเทพนั่นแหละ สอบถามมา ว่าจังหวัดศรีสะเกษ พอจะมีวัดไหนที่จะรับชาวต่างชาติ มาอยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมได้บ้าง ทางจังหวัดก็ไม่มีวัดไหนที่จะรับได้ ทางเลขาเจ้าคณะจังหวัดก็บอกว่าถามโนนกุดหล่ม อาตมาก็บอกว่ารับได้ ถามว่ามีผู้จะสื่อสารภาษาอังกฤษ กับชาวต่างชาติได้ไหมก็บอกว่าตอนนี้มี ก็เห็นพระทิวนี่พูดได้ อาจจะมีคนได้อีกหลายๆคนแต่ยังไม่ได้รู้ ก็เลยบอกเขาว่าเวลานี้มี ก็ทั้งจังหวัดก็ ยกให้เราไว้ก่อน ก็บอกว่าปีที่แล้วก็มีมา ตลอดทั้งปีก็เยอะอยู่ แต่ก็เป็นคนไทยที่ไป อยู่ต่างประเทศ ชาวฝรั่งจริงๆก็มีมาคนหนึ่งเนาะอยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็มาภาวนามาปฏิบัติก็ไม่ต้องอะไรกันเยอะ ก็นั่นแหละสิ่งที่เราทำไว้ความพร้อมต่างๆมันเกิดประโยชน์กับเราก็คือบุญ ความอิ่มอกอิ่มใจได้สละแรงกาย แรงสติแรงปัญญาญาติโยมทางบ้านก็ให้แรงทรัพย์ ปัจจัยต่างๆมาแม้ว่า เวลานี้ การทำมาหากินการ ใช้ชีวิตจะลำบากหน่อยแต่โยมก็ยังอุตส่าห์ สละแบ่งปันมาคนละเล็กละน้อยมากหน่อย ก็แล้วแต่กำลัง ญาติโยมจาก จังหวัดสระแก้ววันนี้ก็มาหนึ่งหนึ่งรถตู้ มาเยี่ยมมาเยือน ก็ได้พาไปเยี่ยมที่โบสถ์ อันนี้ก็คือ เราทำไว้เผื่อมีผู้มาประพฤติปฏิบัติได้เจริญ ภาวนา ก็เป็นการสืบสานพระศาสนา ทั้งแง่ของการศึกษาปริยัติ การได้ยินได้ฟัง ปฏิบัติคือลงมือเจริญภาวนาเจริญสติ เมื่อมีปริยัติมีปฏิบัติ ปฏิเวทคือ การรู้แจ้งแทงตลอดจะมากจะน้อยสงบได้เย็นได้ ก็คงจะเกิดขึ้นตามกำลังของการประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นจึงอนุโมทนากับพระคุณเจ้ากับญาติโยม เราทำเล็กทำน้อยนี่อย่าคิดว่ามัน เหนื่อยมันลำบากมันเบียดเบียนตนเองก็ไม่ใช่ ที่เราได้อยู่ปัจจุบันก็เพราะคนรุ่นก่อนเขาทำเหมือนกัน ถ้าคนรุ่นก่อนไม่ทำไม่เหนื่อย วันนี้เราคงไม่มีที่อยู่เหมือนกัน เราทำวันนี้เราก็ได้อยู่อาศัยด้วย คนรุ่นหลังมาก็จะได้อยู่ได้อาศัยก็ทำต่อต่อกันไป เหมือนประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกัน บรรพบุรุษเอาเลือดเนื้อชีวิตแลกแผ่นดินนี้มา จากรุ่นปู่รุ่นทวด ปู่ทวดย่าทวดตาทวดยายทวด ปู่สังกสาย่าสังกสีนะ มาถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายถึงคุณพ่อคุณแม่ ก็ไล่มาถึงยุคเราจากยุคเราก็จะส่งต่อ ประเทศชาติก็อย่างนี้พระศาสนาก็อย่างนี้ สืบกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เมื่ออยู่ในภาระหน้าที่ของใครวาระของใคร ทำให้มันถูกทำให้มันดี เมื่อทำถูกทำดีเป็นประโยชน์บุญก็เกิดกับบุคคลผู้นั้น สิ่งที่เป็นวัตถุสร้างไว้มันก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ ร่างกายเราก็ทิ้งให้โลกนี้ จะเผาจะฝังหรือจะปล่อยให้มันเน่าทิ้งมันก็ทิ้งอยู่ตรงนี้ แต่กระแสจิตวิญญาณ ก็หอบเอาบุญ หอบเอากุศล คุณงามความดีที่สร้างไว้นำพากระแสจิตวิญญาณไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อ แต่ถ้าทำไม่ดีทำไม่ถูกสร้างบาปสร้างกรรมทุกโทษ เวรภัยเป็นบาปเป็นอกุศล บาป โทษทุกข์กันนั้น ก็จะนำพากระแสจิตวิญญาณไปตกทุกข์ได้ยากในอบายภูมิ นรกก็ตามเปรตก็ตามอสุรกายก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ดังนั้นเราจะงอมืองอเท้าก็ไม่ได้ เราจะสร้างแต่วัตถุมันก็ไม่ถูกอีก จะมัวแต่สร้างนู่นสร้างนี่แต่ไม่ได้เจริญสติไม่ได้เจริญภาวนา ไม่ได้ฝึกละไม่ได้ฝึกวางไม่ได้ฝึกปล่อย ไม่ได้เจริญสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ พอข่มจิตข่มใจได้ ประโยชน์มันก็น้อย มันได้แต่บุญแต่ไม่เข้าถึงกุศล ดังนั้นเราทั้งหลายก็เหมือนกัน เวลาทำงานก็ให้รู้ตัว คิดอะไรก็ให้รู้ พูดอะไรก็ให้รู้ ทำอะไรก็ให้รู้ ถ้าเป็นไปเพื่อความสงบรู้เพียงแค่นั้น เป็นสมถะก็เกิดบุญในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเห็นความคิดความอ่าน แล้วเราเฉยได้ หรือเห็นอาการเกิดดับของจิต การเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ เปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง เห็นสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้มันปรากฏขึ้นกับใจของเรา เห็นอาการบังคับอะไรไม่ได้ หมั่นพิจารณาอย่างเงี้ย มันก็จะก้าวเข้าสู่วิปัสสนา กุศลก็มากขึ้น บารมีก็มากขึ้น คือมันไม่ให้มันเสีย ในความตั้งใจหลายๆอย่างที่อาตมาตั้งไว้ก็คิดไว้อยู่ จึงอยากเร่ง เร่งทุกอย่างให้จบให้เร็วที่สุด ในส่วนที่มันหนักๆนะคาดไว้ ปีนี้ก็ยังไม่ครึ่งนะอีก สามสิบวัน สี่สิบวัน ก็จะครึ่งปี ครึ่งปีหลังก็คงจะไปได้ไกลกว่านี้ ในงานก่อสร้างที่เราทำ ภายในปีนี้อาจจะจบในส่วนที่ต้องเหนื่อยล้าพระคุณเจ้าก็เหมือนกัน ก็คงจะเบาบางลงไป เพราะโบสถ์เราก็จะเหนื่อยตรงที่โบสถ์นี่แหละ แล้วก็ช่างก็คงจะเข้ามาอีก สองสาม วัน เราก็คงจะไม่ได้หนักหนาอะไร นะช่างเข้ามาด้วยก็จะแบ่งเบาภาระ หอน้ำประปาเราก็ขาดให้ช่างแล้วเราไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น เพียงแค่ไปดูอาจจะช่วยกันในบางแรง ในที่เทกุฏิ ถ้าไม่มีฟ้ามีฝน พรุ่งนี้ก็คงจะจบ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม ก็คงจะจบ ในส่วนบนภูเขาเราก็แค่ไปทำความสะอาด หรืออาจจะทำอะไรบ้างนะคิดเผื่อไว้อย่างนานที่สุด ไม่น่าจะเกินพฤษภา ปีหก ปีหก หกเก้า ไม่น่าเกินพฤษภาปีหกเก้า เราก็คงจะจบ ในงานก่อสร้างนะมหาสถูปสารจีก็คาดไว้อย่างนั้น นอกจากปรับปรุงแต่งเติมภูเขา ให้ได้เกิดความเรียบร้อย จากนั้นไปเราถ้ามีกำลังมีปัจจัยเงินทอง ก็ทำรั้วรอบขอบชิดให้จบ จากนั้นเราก็จะอยู่กับการภาวนา งานก่อสร้างก็อาจจะมีเพียงแค่ซ่อมแซม หรือว่าเพิ่มเติมกุฏิเล็กๆ เท่านั้น อันนี้คาดไว้ เหมือนจะมองเห็นภาพแล้ว ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ช่วย กันเท่าที่จะช่วยได้พรุ่งนี้ แม่ขาวแม่ชีจะให้ไปดูตรงที่ห้องน้ำเตรียมที่จะทำเป็นดอกสวนดอกไม้หน้าห้องน้ำนะพรุ่งนี้ เตรียมดายหญ้าอะไรออกนิดหน่อย แล้วก็ปลูก ดอกไม้ได้ เพื่อรองรับในงานเข้าพรรษาหรืองานวันเยี่ยม ก็ให้มันมีความ สวยงามขึ้นมา ให้เป็นอย่างนั้น วันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะเราก็เหนื่อยกันมา แต่สิ่งที่จะ ชวนจะตอกย้ำ ก็คือชวน ผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่ ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด พฤษภา วัน วิสาขบูชาพุทธทาสรำลึก แล้วก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณร เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ร่วมปฏิบัติธรรม ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมอีกสองวัน อีกสองวันข้างหน้า เราก็จะปฏิบัติกันเงียบๆหรืออาจจะมีกิจกรรมทำงาน อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าส่วนมาก ก็จะเน้นการมานั่งภาวนาเดินจงกรม เวลาเราเข้าสู่เวลาปฏิบัติ เปิดเทศคำเทศคำสอนเสียงธรรมจากหลวงปู่พุทธทาส เราจะเดินจงกรมฟังก็ได้ถ้าเรา นั่งนานแล้วปวดแข้งปวดขาเราจะเดินจงกรมก็ได้จะนั่งภาวนาก็ได้แต่เราจะเงียบๆในการฟัง นะ วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอาจจะมีกิจกรรม นะไป ร่วมเขาแป๊บหนึ่งในการยก คาน ซุ้มประตูตรณะขึ้นสักคานสองคาน หรือถ้าพี่น้องมาไม่มากเราก็อาจจะ นั่งภาวนาอยู่ในนั้น ก็ดูบรรยากาศเอา รูปภาพปูนปั้น มรดกธรรมหลวงปู่พุทธทาสขึ้นประดิษฐสถานที่หน้าผา อันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะได้ร่วมกัน แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าพี่น้องทางสปป.ลาวสวรรณเขต ก็คงจะมาเป็นรถบัสรถทัวร์แล้ว อย่างน้อยๆก็หนึ่งรถบัส อาจจะมีรถส่วนตัวตามมาอีก นะก็ถือว่าพี่น้องทางสปป.ลาวตื่นเต้นแล้วจะมาแล้ว นะทางบ้านไทยเมืองไทยเราก็คงจะมีมา ก็จะเน้นวันที่ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้า นะนี่ก็คือโอกาสเจริญพรชวน เอาเหมือนฝนจะมาก็คงจะยุติเพียงเท่านี้ เหมือนเสียงฟ้าเสียงฝนไปกราบพระเลิกประชุม
อืม